เห็นด้วยไหมก้อยชี้ควรยกเลิกระบบสินสอดการวัดค่าผู้หญิงด้วยเงินจะได้หมดสักที เรียกได้ว่าเป็นข้อความที่เห็นแล้วเกิดอาการคันไม้คันมืออยากโต้กลับเพื่อแสดงความคิดเห็นส่วนตัวขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวก้อยอรัชพรโภคินภากร หลังจากที่มีชาวเน็ตชายรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องการเสียค่าสินสอดกับความคาดหวังที่ได้รับหลังการแต่งงาน โดยชาวเน็ตรายนี้ได้ระบุข้อความไว้ว่าไม่เห็นแปลกเลยถ้าอุตส่าห์เสียสินสอดเป็นแสนแล้วคาดหวัง skill เล็กๆน้อยๆเช่นทำแกงส้มได้ ถ้าไม่มี skill อะไรที่จะมาเป็นประโยชน์ในชีวิตครอบครัวหลังแต่งงานเลยแล้วคาดหวังให้ผู้ชายต้องจ่ายเป็นแสน นี่สิแปลกไม่มี skill ฟรีก็ควรถูกแล้วปะฟรีก็แต่งได้นี่ไม่เห็นแปลกซึ่งทางด้านก้อยอรัชพรก็ได้แคปข้อความดังกล่าวมาโพสต์ลง IG Story พร้อมกับแนบข้อความฟาดกลับนิ่มๆว่า ส่วนตัวคิดว่าควรยกเลิกระบบสินสอดค่ะแนวคิดการวัดค่าผู้หญิงด้วยเงินจะได้หมดสักทีน่ารำคาญค่ะเสร็จแล้วจะขอให้คนรักทำแกงส้มให้กินค่ะเพราะทำไม่เป็นอีอี